สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับรายการ
สวัสดีค่ะ แอ่วบ่แอลค่ะ
เฮ้ยแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ที่งานแข่งเรือค่ะ เป็นงานประจำปีของจังหวัดน่านที่มีทุกปี เป็นงานที่รณรงค์ลด
เหล้าเบียร์
เหล้า เบียร์ค่ะ
แข่งเรือปลอดเหล้านะคะ ตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นแบบสถานที่แบบ หลายคนมารวมตัวน่ะ
ใช่ใช่ผู้คนจะเยอะมาก ก็จะมีโซนของเล่น แล้วก็โซนพวกเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีแม่น้ำไว้แข่งเรือ
วันที่ห้าวันที่หกเนี่ยก็จะเป็นการแข่งเรือ ทุกคนก็จะแบบว่าช่วงกลางวันนะถ้ามากลางคืนไม่เจอนะ
คนจะหลั่งไหลเข้ามาเลยแหละ
จริงหรือเปล่า คนก็จะมาเชียร์เยอะเนาะ
จะเยอะ ใช่ เยอะมาก เต็มสนามเลย
ได้ แล้วก็จะมีแบบว่าการถ่ายทอดสด
ใช่ใช่ทาง
ไทย พี บี เอส
ค่ะ
อืม ใครที่แบบว่าใครที่แบบพลาดพลาดอ่ะ ไม่ได้มาดูอ่ะ
ใช่หรือมาไม่ได้งี้ มีเหตุจำเป็น
เออ
ดูได้ที่ช่องไทย พี บี เอส นะคะ
ใช่ ถ้าดูจบก็ต้องมาดูเราด้วยนะคะ เพราะว่าแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้บรรยากาศในงานไง
ใช่ใช่ใช่ เราจะพาแอล
เออ
แอลบ่มีแอลค่ะ
เฮ้ยพูดสโลแกนพูดสโลแกนหน่อยดิ
อ่า มากับน้องขอร้องบ่มีแอลนะคะ
อ้าย ซาน
งั้น เราขอพาไปเดินกันเลยนะคะ ไปกันเลย ค่ะ หลังจากที่เราไปปาโป่งมาแล้วนะคะ เห็นหรือเปล่าแบบว่ามีใครหายไป ก็คือพี่จิ๊บหายไปนะคะ เพราะว่าติดธุระค่ะ ก็เลยจะมี หนูอยู่เป็นพิธีกรนะคะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ก็ เราจะเริ่มเข้าช่วง เสี่ยงดวงค่ะ ใครดวงดีนะคะ ก็ดีไป ส่วนใครดวงไม่ดีก็โชคร้ายหน่อยนะคะ เราจะมีการสุ่มนะคะ ขอเปิดตัวทีมงานค่ะ ทีมงานเข้ามาเลยค่ะ เราจะแบ่งทีมเป็นสองทีมนะคะ อ่า เป็นคู่
Two thousand years later.
เป็นไงบ้าง เสร็จแล้ว
จะอ้วก
นิชาคือไม่ไหวอ่ะนิชาคือแบบหลับตานิชาแบบกอดเครื่องเล่นไปแล้ว เหนื่อยมากหวาดเสียว ก็ ขาอ่อนไปหมดแล้ว งั้น เรา ไปดูของทีมบีกันค่ะทีมโอปอกันบ้านผีสิง ไปกัน ไปดูความโชคร้ายของทีมนั้นกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะก็มาถึงทีมทีมงานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านผีสิงกันมาดูกันว่าเราจะโชคดีหรือโชคร้าย น่าจะร้ายโชคร้าย ไม่อย่าอย่าอย่าตี เข้าเข้าเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า ไปเลย เอาโกทูพี่บ้าเข้าไป
เป็นความกลัวด้วยเสียง เหมือนเหมือนพี่เขาเมาค้างแล้วมาหาใส่เรา ไม่ได้ ไม่ได้มันเป็นการจิตปรุงแต่งขึ้นมา เอ้ยทุกคน เราพาเที่ยวงานแข่งเรือจบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ ก็ งานแข่งเรือ ใครอยากเล่นของเล่นอย่างที่เราพาไปเล่นอืม ก็จะมีทั้งกลางวันกลางคืนแต่ส่วนมากจะเปิดตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้ตลอดเลยค่ะแต่ว่าช่วงเช้าเช้าสายๆเขาจะไม่เปิดร้านนะคะ ค่ะก็ ช่วงบ่ายๆคนจะเยอะหน่อยอย่างนี้อ่า ก็ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบนะคะช่วยติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
จะได้จะได้ก็ไปนานตะ จะใกล้จะไกลก็ไปแอวนานตะ สบายสบายสไตล์แบบนานตะ ที่เอาเปิดละสบายใจ